โอ้ยทะเบียนมันแห้ง
เอาตัวเก่ามันมาน้ำมันนี่
พอเก่ามากจนมันห่างหัวตะมาตืมใส่ตัวนี้ล่ะ
ห้างบ่ห้างครับ ห้างบ่ห้างบ่บ่รู้เพราะว่ามันเสียงดังเด้อ
โอ้
เบื้องต้น
ยโทษเดี๋ยวโทษถามนาสุปกรณ์เมืองกันน่ะ
โทรมาโทรมาเอิ้นมาผู้ใดก็ได้โทรมาเลย
โทษถามเหมือนเมืองเพิ่นสิเป็ดจังไดก็รถห่างเพิ่นโอ๊ยแสนไข่เพิ่นยึดไปโลดว่าต้องไปไทย
โทรมาเลยโทรมาเลย โทรมาโทรมา
ยึดไปเลยเอาไปเอาไปโลดไป
เอาไปนี่เสียไปตรวจสอบนี่
บ่ต้องตรวจสอบเลยหัวหน้ากันอยากได้เอาไปเลยรถคันนี้
ดูมือมีหยังก็มา บ่มีอยากได้บ่มีบ่อยากได้ของผู้ใดก็ว่ากันตามระเบียบ
เพราะว่ารถบ่ได้ขี่ไปไสคันขี่เข้าไปหนองฮีก็ได้บ่ได้ว่าขี่ไปหน้าก็ยังมาสิบ่
รถบ่ได้จี้ไปเนาะผมก็จี้น้ำลังเทียไปจงมา
คือ
ได้
มาบ่ได้
จังซี่เด้อผมสิว่าให้ฟังรถนะแม่น
บ่ต้องจังสี่จังซั่นดอกคันอยากได้เอาไปเลยรถห้างเนี่ยเอาไปเลยไป
แม่นเอาไว้ไสก็ได้คันผิดคันผิดโดยผิดโดยสภาพเด้อ
คันอึดแนวกินปานน่ะ
แม่นเจ้าสิจอดไว้ซื่อหรือหรือสิเอาไปเอาไปทางนี้ก็ทาง
หยังกะสร้างบ่จำเป็นเลยบ่จำเป็นว่าสันก็ไปเอาไว้ศาลมา
อ่า
จับกันนี่
อืม
หาเบิ่งเบิดบ้าน
ไปหาเบิ่งหมดบ้านไปเอาเลยไป
ไปหาเบิ่งตัวบ้านเลยไป
พาไอ้ไปนะพาไอ้ไปนะ
บ่ต้องพาไปเจ้ามาหนีเองได้เจ้าก็ต้องไปได้
พาไอ้ไปนะ นั่นล่ะตัวนี้ ตัวนี้ก็มีอยู่แล้วตัวนี้ผิดโดยสภาพเด้อ
ข่อยถามแน่เจ้าย้ายมาใหม่บ่
หืม
เจ้าย้ายมาใหม่บ่
แม่นครับ
บ่ครับมันผิดโดยสภาพเด้อครับ
ผิดโดยสภาพ
มันผิดเอาไปเลยข่อยบ่ไปไทยหมู่เจ้าเสียไปล่องตมเอาไปใส่ก็เอาไป
เบิ้ลมันก็ฮู้ บ่บ่ได้เอาไป
ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
ตายลงเอาไทยกันไทยกันเอาไทยกันเอา
มันยังกะซ้ำท้ายรถหมู่เจ้ามาลาล้านข่อยก็แล้วกันล่ะ
เอาไทยกันผมก็ไทยกัน
เออใส่เข้ามาละล้านเลย
ถ่ายเลยถ่ายเลยเอา
เอาเลย
ไทยกัน
ถ่ายเลยรถคันนี้มันห่างแล้วเจ้าว่าจักปีทะเบียนเฮาก็บ่ได้ใส่ถ่ายเลยตำรวจอยู่ซื้อรถคันนี้ขี่ไปหนองฮีก็บ่ได้ขี่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออัดคลิปไว้กัน
พน้องไผ่ก็บ่ได้แค่เงี้ยงอยู่ในบ้านขี่ไป
นักเกียร์ก็จูงมา
แล้วก็ขี่ไปพร้อมหมูลังเทียก็จูงมาพร้อม
เอาเอาว่ากันไปเอาต่อเอาเอาเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
เอา
เต็มที่หยังกับสร้างตำรวจมาสิมาละล้านมาย่อมเพื่อกันเอาใบหลักฐานมาขันเสียวรถคันนี้ไปขันเสียวไปก็เอาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามกันผมเฮ็ดอีหยังผมถามกันเฮ็ดอีหยังคือว่าลาลั่น
ผมว่าบ่ทันได้เอารถไปเลยครับ
เอา
ถามถามกัน
บ่หยังกับสร้างมาบอก
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามกัน
แบบนี้คือรถมันห่างมันผิดระเบียบ
ถามกันว่าผมลาลั่นอีหยังเอาถามกัน
ละล้านคือว่าฉันจะอยากได้รถนี่เอาไปเรามามาถามว่ารถคันนี้จังสัน
ผมสิมาอยากได้รถเจ้าไป
ไป
จังสี่
หยัง
ลูกไป
ดัดแปลงจังสันจังสี่
ไปลูกไปเลย
อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเต็มที่
เหตุจังสี่มันละล้านประชาชนชัดๆโดยที่เฮานี่
เอามาเบิ่งเอาเอาเอาเบิ่ง
บ่ได้ขี่ไปสายเลยพร้อมรถ
เอาเอา ถ่ายเห็นทอน้ำ
สิออกยังโควิดอ่ะ
เอา
เออเออถ่ายเลยถ่ายเห็นทอน้ำ
ห่วย ว่าฉันยังมาเหตุจังสี่กับประชาชน
ถ่ายทอน้ำครับเอาเลยเอาเลยเต็มที่
บอกแล้วผมถ่ายเอาขนาดนี้แหละ
เอามันเอาเลยเอาตำรวจมาต้องมาเอารถเฮา
เอาถ่ายถ่ายรถน้ำถ่ายรถน้ำถ่ายรถน้ำ
บ่ต้องไปฟังตำรวจ
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
โอ้ยรถห้างปานนี่แม่เบิ้งเด้อพี่น้องมาเบิ้งตำรวจเลยมาเบิ้ง
เอา เอาเบิ่ง
มาเบิ้งรถคันนี้บ่ได้ขี่ไปใส่เลย
เอาเต็มที่ ไปเลยไปเลย
ปาโถ
อ่ะถ้าสั้นเอาขึ้นไปเอาขึ้นรถ
เอาไปเลยเจ้าไปเลยขอบ่ไปไทย เจ้าไปเลย นี่เอกสารหนอนของเฮา
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อย่างแง่อยู่ในหัน
เอาเอาเอาของออกแล้วก็ค่อยเอาหลักฐานไป
เอาไป
เอาไปรถเราก็บอกไปว่า
แสดงเด้อเดี๋ยวเอาไปตรวจสอบเด้อ
เอาเด้อไปตรวจสอบแล้ว
ตำรวจน้องฮี
เอาไปตรวจสอบเด้อ
บ่ต้องตรวจเอาเจ้าไปเลยข่อยบ่ไปไทย
ก็แล้วแต่หมู่เจ้าจะเอาไปตรวจสอบเด้อ
หมูเจ้าเฮ็ดกับข่อยแบบนี้
เดี๋ยวตามไปโรงพักไปเอาอันนี้เด้อ
บ่ตามข่อยบ่ตามข่อยบ่หยังข่อยบ่ได้ผิดกฎหมาย
เอาบ่ผิดก็บ่ผิดครับ
ข่อยบ่ได้ค้ายาข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลย บ่ค้ายาบ่มีปัญญาจับเขาไม่จับรถห้างผู้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปยัง
เอาออก